โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม PlaneX วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเอ่อ คลิป vs คลิป ไอสัตว์ชื่อคลิปแล้วก็เหมือนกันอีกไอสัตว์เอ้ย ผมก็จะเอามาปะทะกับสีฟ้านะ มีสีฟ้าก็ได้ละได้เยอะอยู่ ผมจะทิ้งไว้ประมาณสัก ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูอะไรนะว่าผมจะกี่นาทีนะ ไปกัน นี่ก็จะยี่สิบนาทีแล้วนะ อีกยี่สิบนาทีแล้วเราปล่อยเลย นี่ดูสีฟ้าสีฟ้าก็เยอะ ตอนนี้ เอฟ พี เอส ผม drop ที่ สิบแปดนะ เก้า ประมาณนั้น ยี่สิบปล่อยเลย อย่าลืมนะกดไลค์ด้วยยี่สิบขอสักกี่ไลค์ก็ได้ยอดวิวก็เยอะหน่อย ใครที่เข้ามาก็ติดตามด้วยนะ
So thirsty.
มาจะห้าสิบแล้ว สาม สอง หนึ่งกดไลค์ผมก่อนกดไลค์ผมก่อน สาม สองหนึ่งเอากดติดตามให้ผมด้วยกดติดตามให้ผมด้วย หยอกหยอกหยอกไป เอาซะทำไมคลิปมันเหลือแค่นี้ล่ะ โอ้โห มาแค่นี้ก็ได้อาจจะชนะก็ได้นะ มาเพื่อน มาดิเพื่อนจะดิทำไมเหรอโทษ มาเพลงมา เริ่ม โอ้จังหวะนี้นะครับมาแล้วครับ ยังไม่เข้าปะทะกันนะครับโอ้จังหวะนี้ครับเริ่มเข้าปะทะกันแล้วครับผม เดือดมากครับ
Your tower has been destroyed.
อืมตอนนี้สู้แล้วครับ เขียวกับ ฟ้ากระแดงนะครับผม โอ้ สีแดงก็จะมีแต่รถถังนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่ายืมมาจากใครสักคนหรือเปล่านะ รถถังเนี่ย
Never forget. Never forgive.
Your tower has been destroyed.
จังหวะนี้ป้อมล่างจะแตก แล้วครับผม
Your tower has been destroyed.
สีฟ้ามาเพิ่มครับสีแดงเข้ามาเพิ่มครับผมจังหวะนี้ สีแดงเริ่มหมดครับ
So
รู้สึกว่าสีสีแดงจะแพ้นะ
thirsty.
ไม่สีแดงแพ้ สีแดงมันโง่ไงครับมันเดินหนี
Your tower has been destroyed.
นะ โอ้แพ้เลยจบเลยป้อมแตกก่อน นะ
Your tower has been destroyed.
ครับสีแดงแพ้ครับผม เราจะไปอันติใส่คลิปเลนล่างกันนะ สีแดงแพ้นะผมจังหวะนี้ เก็บสแต็กครับ ทันไหมครับ
Your tower has been destroyed.
สอง
Not another mirage.
สี่ โอ้ดูเลือดเอ้ยเอ้ยดูเงินดูเงิน
Stepping through.
ป้อมแตกครับโหจังหวะนี้ ก็สีแดงก็เป็นฝ่ายแพ้นะ ไม่ไปทำอะไรวะเนี่ยรถเขาชิบหาย โอเคก็จบกันไปที่เรียบร้อยสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ผมด้วยกดแชร์ด้วย แชร์ก็ไม่ต้องก็ได้กดไลค์อย่างเดียว กด sub ด้วยก็ได้ ส่วน ไลค์นี่เอาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ เจอกันคลิปหน้าตอนนี้ไปละบ๊ายบาย